สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์ พิสิฐมหันต์นะครับจับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง2วันที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้เองหลายพื้นที่ยังคงต้องเผชิญกับความแปรปรวนสภาพอากาศนะครับเรื่องฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางจุดอย่างที่จังหวัดเลยก็ต้องเจอกับลูกเห็บที่ตกลงมาสร้างความเสียหายในหลายพื้นที่เลยทีเดียวหลังจากนี้เป็นอย่างไรต่อไปเรามาตรวจสอบกันนะครับคุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าสถานการณ์ความแปรปรวนสภาพอากาศที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรานั้นจะเบาบางลงนะครับจากการคาดการณ์จากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีครับที่เห็นเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินนี่คือกลุ่มฝนนะครับซึ่งมีโอกาสที่จะตกในวันพรุ่งนี้จากการตรวจสอบพบว่ามีโอกาสตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนบนแต่ว่าจะตกแบบมาไวไปไวแล้วก็ตกเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งก็จะอ่อนกว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาหลังจากวันศุกร์เป็นต้นไปนะครับสถานการณ์ฝนจะดีขึ้นนอกจากฝนจะหายแล้วสิ่งที่จะหายไปพร้อมกันก็คือเรื่องของกลุ่มเมฆนะครับถ้าหากเราดูการคาดการณ์สถานการณ์กลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมเมืองไทยของเราหลังจากนี้2วันพบว่าตั้งแต่วันเสาร์เป็นต้นไปกลุ่มเมฆที่ปกคลุมในเมืองของเรานั้นก็จะค่อยๆหายท้องฟ้านั้นจะเริ่มกลับมาโปร่งอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความร้อนในช่วงกลางวันนั้นก็จะกลับมาร้อนอีกครั้งหนึ่งครับแต่ถ้าหากเราตรวจสอบจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีนอกจากกลุ่มก้อนเมฆจะหายไปแล้วปัจจัยที่เหนี่ยวนำความเย็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความแปรปรวนสภาพอากาศอย่างลมหนาวที่เข้ามาเยือนเมืองไทยของเราในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะออกไปด้วยความชื้นเข้ามาแทนที่แบบนี้ก็จะทำให้ช่วงกลางวันใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องเตรียมรับมือกับความร้อนหน่อยนะครับจากการตรวจสอบครับอุณหภูมิบริเวณตอนกลางยังคงร้อนระอุครับสูงสุดในบริเวณตอนกลางยังอยู่ที่ประมาณ 38-39 องศาเซลเซียสความร้อนนั้นจะร้อนกว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับอย่างที่บอกก็คือแดดจะแรงเป็นพิเศษแต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับจะสังเกตว่ายังคงมีพื้นที่เขียวๆอากาศเย็นๆสบายๆในช่วงเช้าเพราะว่าตอนนี้มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนที่พาดผ่านบริเวณดังกล่าวอยู่นะครับยังได้สัมผัสกับลมเย็นๆบ้างช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนนะครับดูแลสภาพอากาศกันหน่อยดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับก่อนจากกันครับช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนเราเห็นเรื่องของฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับทีนี้จะพาไปดูฟ้าผ่าครับแต่พาไปดูในมุมมองจากนอกโลกกันบ้างนะครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมครับจากดาวเทียมที่มีชื่อว่า GOES 16 นะครับของ NOAA ถ่ายภาพนี้ได้นะครับซึ่งดาวเทียมนี้ถือว่าเป็นดาวเทียมที่สามารถที่จะเก็บภาพการเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าที่เห็นแวบๆนี่แหละครับชัดเจนที่สุดของ NOAA เลยทีเดียวนะครับภาพนี้ถ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเป็นภาพปรากฏการณ์ฝนฟ้าคะนองพายุเหนือเมืองเท็กซัสนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งภาพที่สร้างความตื่นตาตื่นใจนะครับให้กับนักอุตุนิยมวิทยาทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทั้งหมดในค่ำคืนนี้ครับผมคุปตนันท์ พิสิฐมหันต์สวัสดีครับ